มันโดดแล้วมันโดดแล้ว เอาดิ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 เออเอาดิ เอาดิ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 เออตรงนี้โอ้โหโคตรเอา
โอ้ยกูเลือดกู
ไปครับ
โอ้โห
ไปครับทุกคน
กู
ไปครับทุกคน จังหวะนี้อีชาได้คิวแน่นอน นี่ครับ ทุกคนครับมีกันหรือยังครับอีชา skin ใหม่ครับบอกเลยว่าโคตรเจ๋งครับ
เหลืออีกตอนนึงมั้งของอ่ะ คืออ่านมันนะมันโคตรนานเลย
โมเดลสวยมากทั้ง
แต่พอไปทำเมนเมอ่ะมันดีตรงที่ว่ามันกลายมา
ล็อบบี้ทั้งนอกเกมเลยนะบอกเลย ควรมีไว้ควรมีไว้ครับเพราะมันหายากมากๆครับอีชา รู้สึกว่าไอหานี่จะตายแน่นอนครับทุกคน โอ้โอ้ ไอหาเนี้ยไอหา HAEYOSARANG เนี่ยจะตายแทนไม่ใช่หรอก
โอ้
เฮ้ยทันจิโร่มาว่ะ
สิวไม่ ออกไม่ต้องเสียวมากเลย
ทันจิโร่มันมาว่ะเฮ้ย ปาไป โฮ กลับบ้านกลับบ้านเดี๋ยวเราตายครับเราต้องรีเลือดก่อนนะทุกคน
ไอ้เหี้ยไม่ทันแล้วไอ้นี้
โอ้ โอ้โอ้ชิต
กูบอกแล้วโอ้
โอ้มึงแอบจากไหนมาเนี่ย เอ้ยไอหยามันอยู่ตรงไหนวะไม่เห็นมันนะเมื่อกี้
โอ้ยเกือบตาย
ไอหยามันอยู่ไหนวะ
เกือบตาย มันมาจากป่ามันฟาร์มอยู่
ไปครับ
โอ้โห
ไปครับทุกคน
กู
ไปครับทุกคน จังหวะนี้อีชาได้คิวแน่นอนจังหวะนี้
ไฟดงไฟ ลาแดน
เอ้ยตีมันตีมันลูกแมวเหมียวตีมัน ต่อครับต่อต่อต่อมึงวางแท็บไว้นี่
ธรรมดาอะไรก็ต้องแพ้เนซิโก ฮีโร่สกุล
อย่าครับอย่าคลิปเล่นผมครับ ยิงใครยิงใครมึงรู้ด้วยมึงยิงใครปาลูกบอลใส่แม่งโจมตีโจมตี
มันลึกไปไง
โจมตีโจมตีเออตีมันกระทืบมัน เออต้องงี้ดิวะโอ้โห ต้องเข้าสุดไข่ไม่เอาว่าบอ
ไป
เอาชิบหายกูละกูไปแล้ว
หายเลยกูถอยเลยถอยเลย
โอ้ย มาครับน้องมาครับน้อง เจออีกแล้วเจออีกแล้วกูเจออีกแล้วเนี่ย
โอ้แรงนะ ไม่มีติเนี่ยไม่มีติ
เจอแล้วกูเจอเหมือนเดิมเลยไอ้ห่ากูจะตาย มันจะพุ่งใส่ผมครับทุกคน มันอยู่ในพุ่มมันจะฆ่ากูอยู่แล้วเพื่อน
อุ้ย
An enemy has been defeated.
สวยครับตายแน่นอน เออไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต
Defeated.
ไงกูเทปป้าเพื่อนเจอฟิกเกอร์จับ
An enemy.
เฮ้ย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 
โอ้ยเหี้ยเลย
เฮ้ยทำอะไรไม่แมวตาย
Team has destroyed a tower.
ไปครับไปครับในป่าเรากำลังเดือดเลยไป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 ทันจิโร่มึงทำอะไรไม่ได้แล้วมึง
เหี้ยอะไรเยอะไป
นี่ครับ จับไปหมดครับจังหวะนี้ทันจิโร่ไปไหน มานี่เดี๋ยวนี้เลยเอาเดินติดขอบเฉยอะไรวะ ติดขอบอะไรอ่ะ ไม่ขอบที่มันไม่น่าติดอ่ะเมื่อกี้โอ้เสียลมเลย
อะไรแบบนี้ ถอยมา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 
อย่าหวั่นดิว่า ขอเปรี้ยวแล้วเนี่ยผมเดินเปรี้ยวแล้วเนี่ยพี่โด่งครับอยู่ในพุ่ม ผมเดินเปรี้ยวแล้วเนี่ย ยังไงยังไง เกือบได้
ความอะไรไปบนปล่อยละ ไปบนนะ
โอ้ไม่ได้คิวเลยเว้ยเปรี้ยวขนาดนี้
ไปบนนะไปบนนะ
เราต้องฉวยโอกาสเราต้องเป็นคนฉวยโอกาส
ไอ้หน้ากูว่าจะไปดูหนังเรื่องทีหยดเว้ย่
ไอ้โดดมาอยู่ใน ไปอยู ในพุ่มเลยไปอยู่ในพุ่มเลย รอในพุ่มเลยเพื่อน
กูดูหนังกูจะไปดูหนังเรื่องทีหยดเว้ยเนี่ย ว่าน่าดูอ่ะ
เอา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  โอ้กูโดนยิงแล้วกูโดนยิง โอ้แล้วกูโดนยิงอ่ะ
โอ้โหไม่ไหววะ
เอลซูมันยิงกู
เฮ้ยอ้อมอ้อมมันอ้อมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย support กูโหดเกิน support โหดเกิน
คือโอ้เยอะกันละ
เอาว่ะ support ไม่ตายวะ
ไอ้เหี้ย
มาครับมาครับเอาเอลสูป่ะเอาเอลสูป่ะ
ไม่ใช่ มันลึกไปดิมันมี อันโด
อุ้ยถอยก่อนถอยก่อนงั้นมันมาถอยก่อน
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยต้องถอยต้องถอยต้องถอย
โอ้ยกูไม่มีล้างกูไม่มีล้างไอ้เหี้ย
เอ้ยได้อยู่ โอเคได้อยู่ก็เฮียแล้ว
ได้อยู่ไรเออ ไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงจังไอ้สัตว์
รอกูมีมงกุฎก่อนแค่นั้นแหละบอกเลยฝั่งนู้นเรียบเรียบแน่นอน
ต้องรอดิ เดี๋ยวตายหมู่
ไหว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 เชื่อพี่เชื่อพี่น้องไหวพวกน้องไหว มันโดดแล้วมันโดดแล้ว เอาดิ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 เออเอาดิ เอาดิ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 เออตรงนี้โอ้โหโคตรเอา
โอ้ยดูเลือดกู
ยืน skill อยู่ข้างนอกไม่ต้องสนใครครับ
ทีมเราดีด้วยไอ้เหี้ย เนี่ย carry ควรเป็นอย่างนี้ไอ้สัตว์ carry กับ off แบบ off เรา safe ดีไอ้เหี้ยไม่ใช่เหมือน off ตายแล้ว
ชนะแล้ว ติด stun ไปเรียบร้อย อิชาสาย support แต่อยู่เลนกลางครับมันอาจจะไม่ได้ kill เยอะนะครับทุกคนก็อย่าลืมกด subscribe ผมด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณครับผม
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. Standing right.